สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ พอดีนางฟ้าดูซีรีส์ แล้วก็แบบว่าเศร้าน้ำตาแตกร้องร้องไห้ร้องห่มค่ะ <laughs> เศร้ามากแม่ มาค่ะ พลังงานวันนี้นะคะ เรามาอ่านกันเป็นพลังงานของ Twin Flame คู่ทางจิตวิญญาณแล้วกันเนาะ Twin Flame อยากส่งสารใดให้คุณ คุณผู้ฟังมีหรือเปล่าคะ คู่ทางจิตวิญญาณคือคนที่อยู่ในใจ คนที่นึกถึงคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่ได้เจอกันในชีวิตจริง ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ ก็คือ สาม เดือน หก เดือน ตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปละกัน คู่ Twin Flame อยากส่งสารใดให้คุณนะคะ เรามาอ่านกันไปทีใบตามพลังงานไพ่นะคะ พลังงานใบแรก สาม ดาบ พลังงานใบที่สอง สิบไม้ พลังงานใบที่สาม The Lover สาม ดาบ สิบ ไม้ The Lover อ่านยังไงดีล่ะ เลขหนึ่งนะคะ เลขสิบนะคะ เลขหก หนึ่ง สาม หก แล้วก็มี เก้า สิบสาม สิบหก สิบเก้า เลขมาเท่านี้ค่ะ คู่ Twin Flame อยากส่งสารใดให้คุณ เขาหรือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คนคนหนึ่งเนี่ยผ่านระบมความเจ็บปวด คุณกับเขาอาจจะบอกเลิกตัดสัมพันธ์กันในวันที่เรายังมี passion ยังรักยังคิดถึงกันอยู่ เพราะว่าด้วยความที่สามดาบกับสิบไม้ เยื่อใยสัมพันธไมตรีที่มันแบบซ่อนสอดแทรกไว้ด้วยไพ่ The Lover คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมีนามิถุนานะคะ ตุลาคม ราศีที่ออกมานะคะ มีนนะคะ เมถุน ตุลนะคะ มาเท่านี้ค่ะ คู่ Twin Flame คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีภรรยาสามีอยู่แล้ว นำพาความรักความ toxic หรือบางสิ่งอาจจะมาหลอกคุณให้อยู่ในความสัมพันธ์ คล้ายๆว่าตอนที่จีบบอกคุณอาจจะแบบ เอ่อ เราไม่มีแฟนเราโสด แต่ว่าเรายังไม่ได้แยกบ้านอยู่ เรายังอยู่กับเขา เพราะว่าด้วยสัญญาหรืออยู่เพื่อครอบครัวอยู่เพื่อลูกใดๆก็แล้วแต่ ตอนนั้นเวลานั้นด้วยสภาวะของความรักที่มันมีมาก คุณก็รัก คุณก็ฟัง คุณก็เชื่อนะคะ จนมาวันหนึ่งพอคุณไปรู้ความจริง คุณก็ตัดขาดสะบั้นจบ move on นิ่งอยู่กับตัวเอง ไม่ติดต่อไม่เทคหา ไม่ทัก take action หา ตัดสัมพันธ์บอกเขาตรงๆว่าคุณไม่โอเค ไม่ต้องการเขา ให้เขากลับไปอยู่กับคนของเขาใดๆก็แล้วแต่ การจากกันสามเดือนผ่านมา เขากับคุณนะคะ คล้ายๆว่ามีความทรมานซ่อนอยู่ในใจ มองว่าเขาเป็นคนเก่าแฟนเก่าที่จบกันไป เขาลืมคุณไม่ได้ค่ะ ในวันที่เขาจบความสัมพันธ์กับคุณไป Twin Flame ของคุณคนนี้ลืมคุณไม่ได้ เจอวิบากกรรมมากมาย เจออุปสรรคปัญหามากมายในชีวิต บางคนอาจจะป่วย ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว หรือบางคนอาจจะแบบเสียการทรงตัวไปดื่มไปสูบ หรือว่าไปติดแอลกอฮอล์ใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากส่งสารให้เธอรู้ ให้คุณผู้ฟังรู้ว่า ในวันที่คุณผู้ฟังตัดสัมพันธ์จบเลิกลากับเขาทิ้งปล่อยมือไม่ฟังไม่เคลียร์ เขาเจ็บเหลือเกินค่ะ เจ็บระบมขมขื่น มันเหมือนการแบบโดนแผ่นดินไหวแบบสั่นกลางตึกที่แบบสูงมาก เพราะว่าตอนนั้นที่คุณกับเขามี passion มันแบบเยอะอะ มันมีความลุ่มหลงรักเสน่หา เช้าถึงเย็นถึง มาวันนี้คุณเงียบ คุณบล็อก คุณไม่ take action ไม่รับสาย ไม่อะไร เขาอาจจะเคยพยายามที่จะโทรหาคุณทักหาคุณ ส่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณมากมาย แต่คุณก็ไม่สนใจไม่แยแส ตอนนี้นะคะ เขาอยากส่งสารบอกคุณว่าเขาเจอหลายสิ่งหลายอย่างประเดประดังเข้ามาในชีวิต บางคนธุรกิจพัง ทะเลาะกับที่บ้าน เสียเงินเสียงาน หรือมีคนเข้ามาบอกเขาว่าแบบชอบเขารักเขา เขาก็เลยเปิดใจเพื่อที่จะให้แบบลืมคุณได้ได้ แต่สุดท้ายบุคคลเหล่านั้นก็มาหลอกมาลวงเขานะคะ ทุกวันเขามองแพลตฟอร์มโซเชียล ดูรูปนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขา ด้วยความมันเป็น The Lover เขาอยู่ตรงนั้นคุณอยู่ตรงนี้ คล้ายๆว่าทำไมเขายังรับรู้ได้ว่าบางทีบางวันบางครั้ง คุณก็ฝันถึงเขาคิดถึงเขาเสมอๆ เขาเฝ้าแต่ภาวนานะคะ ขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณยกโทษให้คุณอโหสิกรรม ถ้ามิเช่นนั้นชีวิตเขามันก็คงจะดำดิ่งพังแบบนี้ บางครั้งคนคนนี้อาจจะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่เขารับรู้ได้คือใจของเขาอะค่ะ มันไม่เคยที่จะลืมคุณได้เลยสักวัน คิดถึงคุณบางครั้งบางเวลา บางทีอยู่เงียบๆคนเดียว เขาอาจจะแบบหันเข้าสู่ทางธรรมะ เลิกเจ้าชู้ เลิกนอนดึก พยายามทำทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าคุณคงไม่กลับไปแล้ว แต่ Twin Flame ของคุณคนนี้ เมื่อไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว แต่ว่ามีคุณอยู่ในใจเสมอๆ สามเดือนก็แล้ว หกเดือนก็แล้ว ก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ ห่วงใยกังวล เอาอวตารมาส่องแพลตฟอร์มโซเชียลคุณเรื่อยๆ ดูว่าคุณจะโพสต์อะไรคุณเป็นยังไง ถ้าหากว่าเขาสามารถส่องคุณได้ ดูความเคลื่อนไหวของคุณได้ น้ำตาไหลค่ะ เห็นรอยยิ้ม เห็นความน่ารัก เห็นสิ่งดีๆที่คุณทำผ่านสื่อโซเชียลของคุณ รู้สึก ปลื้ม ดีใจ อยากให้คุณกลับมา อยากง้อ อยากให้คุณยกโทษ บางครั้งนะคะ แบบนั่งอยู่กับตัวเอง พูดกับตัวเอง ทำไมหนอจะมีความรักสักทีหนึ่ง เป็นความรักที่มันใช่ ใช่แม้ แม้ว่ามันอาจจะแบบคล้ายๆว่าเจอไม้งามเมื่อยามขวานบิ่น เจอคุณในวันที่เขาแบบมีภรรยาสามีหรือแต่งงานมีลูกไปแล้ว แต่ว่าทำยังไงได้ก็เขารักคุณมากไปแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของสารรักจาก Twin Flame อยากส่งให้คุณรู้ว่า เธอจ๋าทุกวันนี้ฉันคิดถึงเธอมาก เศร้าหมองในใจ ตรม ขมขื่น หรือบางทีเห็นความสุข ความแบบน่ารักของเธอในโลกออนไลน์ นี่คือสิ่งเดียวที่มันเป็นความสุขเขาที่จะนั่งเชยชม นั่งดูพินิจพิเคราะห์เกี่ยวกับคุณได้นะคะ ทุกๆครั้งที่เขาคิดถึงคุณมันมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างว่าอะคนอื่นคนรอบข้างหรืออาจจะมีการโพสต์ในแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณ พอเขาส่องแล้วเขาก็ชื่นใจค่ะ สารรักจาก Twin Flame อยากบอกว่าชื่นใจทุกครั้งที่เห็นโพสต์ของคุณ เห็นคุณแบบอัพรูป อัพคลิปใดๆก็แล้วแต่ เขาแอบหวัง แอบฝันว่าวันหนึ่ง ต่อให้เขาแก่ตัวลงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเลิกลาหย่าร้างจบกับคนคนนั้น วันหนึ่งคุณจะหันมามองเขามาสงสารเขาติดต่อหาเขา หายโกรธหายงอนเขา take action หาเขานะคะ คุณยังคงเป็นคนรักเป็นแฟนเก่าที่งดงามยังคงตราตรึงและมันทำให้เขานึกถึงเสมอๆ ก่อนที่คุณจะบอกเลิกจบความสัมพันธ์หรือผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิต คุณอาจจะบอกเขาว่าไปต่อไม่ได้ไม่ไหวจริงๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ยึดมั่นถือมั่นใน mindset passion ของตัวเอง อะไรที่มันไม่ใช่คุณตัดได้หมดคุณตัดเลย ถามว่าเจ็บตรงนั้นไหม คุณก็เจ็บแต่เจ็บแล้วก็จบ แต่เขาไม่จบไหมคะ ภาวะพะวงคิดถึงห่วงหาอาลัยอาวรณ์ ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาแทบจะแบบว่า เออ ขอบคุณจักรวาลนะที่ยังมีแพลตฟอร์มโซเชียลให้ติดตาม ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยพระเจ้าเหา สมัยที่ไม่มีโซเชียลอะ เลิกกันแล้วคงแบบไม่รู้จะไปตามดูมองส่องคุณได้ที่ไหนนะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ The Lover เขายังติดตราตรึงใจ นึกถึงคิดถึงเขาจำคุณได้หมดเลยนะ จำได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ถ้าวันหนึ่งคุณโทรละโทรหาเขารับสายเขาคุยกันน่ะ เขาจะต้องแบบว่าคุยไปน้ำตาไหลไปอ่ะ เสียงเธอยังเหมือนเดิมเลยนะ เธอยังคงอารมณ์ดีสดใสน่ารักเช่นเดิม ส่วนเขาตอนนี้อยากบอกว่า ต่อให้คนภายนอกจะมองว่าเขาแบบชีวิตดี โอ้บ้านหลังใหญ่รถหรู อยู่ happy มีความสุข แต่ในใจของเขามันเหงาเหลือเกิน มันเศร้าแล้วมันก็เหมือนแบบแตกสลายอะค่ะ สามดาบสิบไม้ หนึ่งสามสามหนึ่ง หัวใจของเขามันแตกสลาย หนึ่งเก้าด้วย อาจจะเป็นเลขสำคัญกับคุณกับเขานะคะ สิบสาม สิบเก้า สิบหก นะคะ เขายังบอกว่าคนภายนอกมองฉันตัดสินฉันยังไงไม่รู้แต่ข้างในลึกๆ หัวใจฉันมันแตกสลายเพราะไม่มีเธอได้อยู่ใกล้ๆ อยู่เคียงข้าง เมื่อก่อนเขาอาจจะเคย support offer พาคุณออกเดทกินข้าว โอนตังให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ ตอนนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าเขาแบบโอนเงินมาคุณจะรับไหม คุณจะโอเคไหม เขาบางทีก็อยากจะลองดูนะคะ ถ้าลองแบบเปย์คุณดูซิคุณจะเข้าใจคุณจะรับตังค์หรือเปล่า หรือคุณจะโมโหเหวี่ยงวีนโทรกลับหาเขาว่าแบบโอนมาทำไมไม่อยากได้อะไรหรือเปล่านะคะ คนคนนี้สารจาก Twin Flame คนนี้อยากบอกว่าห่วงกังวลแล้วก็หวงคุณมากๆ ตอนที่คุณกับเขาเลิกกันคุณยังคงสวยน่ารักเซ็กซี่ ตอนนั้นเขายังอารมณ์ค้างยังมีความแบบ เอ้ยยังหวงอยู่เลยอะ อยู่ๆคุณก็มาตัดเขาทิ้งเขา คล้ายๆว่าคุณกับเขาอาจจะเพิ่งมี passion กันหลังจากนั้นสามวันก็เลิกกันจบกัน เขาเลยงงอะ แบบทำตัวไม่ถูกวางตัวไม่ทัน จะง้อก็ไม่ได้ คุณไม่รับสาย คุณแบบปิดกั้นทุกช่องทาง และบางครั้งนะคะ คุณอาจจะเอาเขาไปพูดกับคนรอบข้างว่าแบบเขาไม่ดีนู่นนี่นั่น เขาเลยอายที่จะแบบไป take action กับคนรอบข้างคุณนะคะ สารจาก Twin Flame วันนี้ค่อนข้างเศร้าเหงาในจิตวิญญาณ อยากบอกว่าฉันส่องเธอตลอดนะ คิดถึงเธอทุกวันเลยหวัง แล้วก็อธิษฐานว่าวันหนึ่งเธอจะกลับ มาเจอกลับมาหารับสายเปิดไลน์อ่านนะคะ เขาอยากให้คุณขอความช่วยเหลือเขา ขอตังค์เขา มีปัญหาอะไรบอกเขา เขาอยาก support ความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ สามดาบ ไพ่ผู้หญิงคนนี้โดนดาบเสียบ เสียบหน้าเสียบข้าง เสียบตรงกลาง เสียบเยอะมาก และไพ่เนี้ยมันบ่งบอกว่าความเจ็บปวดที่มันแบบเลือกไม่ได้ ความเจ็บปวดที่มันแบบไม่สามารถที่จะเก็บกอดหรือพยายามรักษาไว้เนี่ย มันแตกสลายขนาดไหน ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีตุล อยากบอกคุณว่าความรู้สึกความ ความน่ารัก ความแบบ ความเป็นคุณน่ะ ทุกสิ่งอย่าง everything เกี่ยวกับคุณเนี่ย เขายังเฝ้าหวังว่ามันจะได้รื้อ รื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆว่าแอบมีหวัง ว่าแบบถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาถึงขั้นว่าแบบป่วยแก่อะไรแบบเนี้ย คุณจะเห็นใจ คุณจะหายโกรธ คุณจะอโหสิกรรมและกลับมา มาเยี่ยมมายามมาเจอเขาบ้างหรือเปล่านะคะ สานรักจาก Twin Flame เธออยู่ตรงนั้นขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอเจอสิ่งดีๆ เขาอธิษฐานนะ ขอให้ชีวิตคุณดี มีการงานการเงิน สุขภาพแข็งแรง เขาแบบไม่อยากให้คุณเป็นอะไร ไม่อยากให้คุณร้องไห้ ไม่อยากให้คุณเจอคนไม่ดี อ่า ถ้ามองว่าเขาไม่ดี เขาก็ไม่อยากให้คุณเจอผู้ชายแบบเขา ผู้หญิงแบบเขาที่เข้ามาหลอกคุณว่าแบบ ไม่มีใครจบแล้วนู่นนี่นั่นนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเจอในแบบที่คุณเคยเจอคนแบบเขา เขายอมรับค่ะว่าเขาอะดีไม่พอจริงๆ มันก็ถูกแล้วที่จะต้องโดนคุณทิ้งเช่นนี้นะคะ วิบากกรรมในชีวิตที่ไม่มีคุณ เมื่อก่อนตอนมีคุณเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะมาเป็นคู่บุญคู่บารมี คอยหนุนนำ support ทำให้เขามีเงินตรา บารมีอำนาจใดๆก็แล้วแต่ พอสิ้นบุญจากคุณไปอะ เขาก็หกระเหเร่ร่อน ก็อย่างที่บอก อาจจะโดนโกงเงิน ธุรกิจพัง สุขภาพแย่ รัก เจอแต่แบบรักปลอมๆ เขาอยากบอกว่าตอนนี้เวรกรรมมันวนมาทิ่มแทงเขาไปหมดแล้ว เขาพ่ายแพ้เขายอมแล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีบุญ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาหลอก พอหลอกแล้วคุณจับได้ คุณก็เหมือนแบบว่านิ่งสงบ คุณอาจจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่าถ้าใครไม่จริงใจใจร้ายหลอกลวงคุณ บุคคลเหล่านั้นก็ต้องเจอเวรกรรมเจอวิบากกรรมในการที่เขามาทำกับคุณนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ Twin Flame อยากบอกคุณ สานรักจากคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว แต่ว่าคุณยังคงอยู่ในหัวใจเขาเสมอ อยากบอกคุณว่า หวังว่าคุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานความเจ็บปวดใจแตกสลายพังนะคะ ของเขา หวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้โอกาสอโหสิกรรมกลับมารับฟังเขาให้เป็นอะไรก็ได้เพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตร อะไรก็ได้ขอให้คุณแค่กลับมาเปิดปลดบล็อกหรือ ทักทายสารทุกข์สุขดิบกับเขาบ้างไม่ต้องเจอกันก็ได้ขอแค่ได้รับรู้ว่าคุณเนี่ย ไม่โกรธไม่โมโหไม่เกลียดเขานะคะ เพราะว่าไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงคุณและเขายังคงรักคุณมากๆเสมอตลอดไป และบางทีเขาอาจจะแบบ เอ่อพยายามนะคะที่จะแบบเป็นคนดี พยายามที่จะแบบทำในสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อคุณในอนาคตตรงนั้นก็ว่าไป มิรู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เขาแอบหวังว่าบั้นปลายชีวิตเขาอยากมีคุณนี่แหละ คอยที่จะแบบดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่า คุณกับเขาอาจจะอายุห่างกัน หนึ่ง ปีถึง สิบสาม ปี คุณกับเขาอาจจะต่างกันด้วยฐานะการงานการเงิน เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัว มี ลูกนะคะ เคยแต่งงานอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณและมาด้วยการบอกไม่หมดก็คือโกหกว่าโสดนู่นนี่นั่นมาจีบให้คุณตายใจอยู่ในความสัมพันธ์แบบลับๆ และคุณเป็นฝ่ายตัดจบเลิกนิ่งถอยออกมานะคะ เรื่องราวนี้ถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเรื่องของคนอื่นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ วันนี้มันไม่เกิดกับเรา อนาคตมันอาจจะเกิดหรืออาจจะเคยเกิดผ่านมาแล้ว แล้วคุณอาจจะแบบอโหสิกรรมไปเรียบร้อย แต่ทุกวันนี้หลังจากที่คุณอโหสิกรรม แต่คุณก็ยังฝันถึงเขานึกถึงเขา ก็แปลว่าเขาส่งพลังงานแรงดึงดูด ใช้พลังงาน wisdom ส่งให้คุณระลึกถึงนึกถึงแล้วก็จำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน part ระหว่างคุณกับเขาช่วงที่เป็น soulmate กัน ตอนนี้ตัดมาที่การเป็น twin flame แล้ว ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะมองว่า ก็ อโหสิกรรมไปตั้งนานแล้วแหละ อโหสิกรรมไปตั้งแต่วันแรกที่บอกเลิกจบความสัมพันธ์วันแรกที่บล็อกแล้วล่ะ ก็ขอให้เขาเจอสิ่งดีๆเช่นกัน ลึกๆคุณก็คิดถึงแหละ บางทีคนเรามันมีเยื่อใย มันมีสายใยเสน่หาที่มันแบบตัดกันไม่ได้หรอกค่ะ คนเราเคยถูกเนื้อต้องตัวแบบแนบชิดสนิทกายกันแบบว่าโอ้โห แทบจะสิงร่างไม่มีใครลืมใครได้หรอกค่ะ แต่คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวไม่ได้บอกใครไม่ได้เล่าให้ใครฟังว่าคุณรู้สึกยังไงกับการเลิกลาจบความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่ได้ hurt มาก ฝั่งเขาอาจจะแบบ hurt เจ็บเสียใจ แล้วก็แบบว่า ทำตัวแบบ เรียกร้องความสนใจจากคุณ แต่คุณก็ไม่หันไปไม่แยแสนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นพลังงานของวันอาทิตย์ วันศุกร์นะคะ อาทิตย์ ศุกร์ พุธ พฤหัสได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีเล็ก ตัวเล็กๆ มะเสง มะเสงไก่ กระต่าย หนู นะคะ แล้วก็มีปี กุลตัวใหญ่ๆนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้มาแค่ น่าจะเป็นสองธาตุเนาะ สามดาบ สิบไม้ แล้วก็มีพลังงานของอะไร The Lover มันก็จะเป็นพลังงานของธาตุลม ธาตุลมกับธาตุไฟนะคะ เลขชัดๆเลยก็ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ คุณกับเขาอาจจะจบกันมา สาม เดือน หก เดือน หรือบางคนอาจจะเกิน เก้า เดือนก็ หนึ่ง ปีเลยก็ว่าไป ตอนนี้คุณยังคงเป็น twin flame ที่เขาเอาออกจากหัวใจไม่ได้ ลืมไม่ได้ มันเหมือนแบบเกิดขึ้นเร็วมาก มันเหมือนเพิ่งเลิกกับคุณเมื่อวาน อยากรู้จริงๆเลยว่าเสียงคุณ รอยยิ้ม ทรวดทรงองค์เอว passion ที่มันแบบเคยมีกับคุณมันจะเหมือนเดิมไหม ถ้าในอนาคตเขากับคุณได้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่ง คุณเป็นแฟนเก่าที่เขารักคิดถึง แล้วก็ต้องการให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมากๆ คุณอาจจะมองว่าแฟนเก่าก็คือแฟนเก่า แฟนที่ดีก็คือแฟนใหม่ เขาไม่รู้หรอกอะไรคือที่ดี เขารู้แค่ว่า ขอแค่คุณกลับมาไม่ว่าจะในรูปแบบไหน เพื่อนกัลยาณมิตรพี่น้องใดๆ ยอมหมดได้หมดเลย ขอแค่คุณกลับมาให้เขาได้ พูดคุยสาถามสารทุกข์สุขดิบหรือไปเจอบ้างไปกินข้าวบ้างได้เห็นหน้าบ้างก็ยังดีนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ ที เอ็น วาย โอ พี เค นะคะ บี ยู จี นะคะ เอ็ม เอ นะคะ แซด คิว เอฟ แอล ไอ ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ สารจาก Twin Flame คนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจคุณทุกวินาทีที่เขาจากพรากจากคุณมาวันนี้ยังคงคิดถึงหวังแล้วก็ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่าวันหนึ่งให้เหวี่ยงคุณกลับมา หันมามองเขาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะเขาเนี่ยเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณอยู่ในโซเชียลหรือบางทีอาจจะทำสมาธิสวดมนต์ส่องในจิตวิญญาณส่องในความฝันเสมอเสมอทุกวันตลอดไป ความรักความคิดถึงความรู้สึกผิดที่เขามีต่อคุณ เขาอยากให้คุณบดขยี้บี้ขยำแบบ มาตีเขาเลย มาตบเขาเลยตรงหน้าเนี่ย อย่าฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นด้วยความเงียบการจากไปแบบจะไม่กลับมาแล้วนะคะ นี่คือเรื่องราวของใครคนที่คุณนึกถึง หรือ Twin Flame ของคุณส่งสารมาเช่นนี้ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ